ผมไม่เจอมือปืนนั่นเลยนะครับ
ผมก็ไม่เจอครับ
เลิก น้าเจอรอยเลือดอ่ะน่าจะเป็นของมือปืนนะ
พ่อครับ ผมจะเอาอัฐิน้องไปไว้ที่ห้องพระนะครับ
เดี๋ยวก่อนลูก ขอพ่ออยู่กับน้องอีกหน่อย
น้องก็เผาแล้ว แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าเพราะอะไรน้องถึงได้โดนยิง พ่อเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ ผมค้างคาใจมากเลย
น้องเห็นหน้ามือปืนลูก มันก็เลยฆ่าปิดปาก
แล้ว น้องไปทำอะไรที่หมู่บ้านลานไซอะครับ
พ่อก็ไม่รู้ ลูกไม่รู้น้องไปทำไม
ป้าจงรู้อะไรก็บอกไปเถอะครับ
เออ คุณเกต ออกไปหาคุณเลิกค่ะ คุณเลิกโทรนัดให้เธอออกไปเจอ
ไอ้เลิก
นี่เกียรติแอบติดต่อกับพี่เลิกเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ คุณเลิกเป็นฝ่ายโทรมาหา บีบให้คุณเกตแฉพ่อตัวเอง
นี่ถ้าพี่เลิกไม่ทำแบบนี้ น้องก็คงไม่ตาย
ไอ้เลิก แกเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกดตาย
คุณภาค ฉันเสียใจด้วยนะคะ แต่ว่าคุณเกดเนี่ยคงจะถึงคราวตายอะค่ะ
ยายเกดไม่ได้ถึงคราวตาย แต่ไอ้เลิกเป็นคนทำให้ยายเกดตาย
อ้าว แล้วคุณเลิกเนี่ยไปเกี่ยวอะไรด้วยคะ เห็นจวงบอกว่า คุณเกดเนี่ยถูกมือปืนยิง
มึงทำให้ลูกกูตายกูจะฆ่ามึง
พ่อจะไปไหนนะครับ
จะไปซื้อปืนมาฆ่าไอ้เลิก
ได้โปรดเธอท้องฟ้าอย่าคอยแกล้งได้ไหม ให้ฉันเจอกับใคร ช่อง 7HD TV เพื่อคุณ